นำ กาจัน มาจากบ้านปาบ วันนี้ก็ได้มา อบรมเกี่ยวกับเรื่องข้าวแล้วก็ได้ไปใต้โตดให้ชาวบ้านที่หมู่บ้านได้รับรู้ต่อไปนะคะก็ที่บ้านส่วนมากนี่แต่ว่าเป็นหน้าปีนี้จะทำข้าวสังยุดแล้วก็ ข้าวเล็บนกแล้วก็ข้าวเชียงโดยมากนะคะ แต่ว่าตอนหน้าตอนนี้ก็คือหน้าปลังได้มีเกษตร จากกรมการข้าวได้ไปแจกข้าวใช้นาดนึงนะคะ ให้ชาวบ้านหมู่บ้านปาบและก็บ้านไส้กลวย ได้ทำกันในตอนนี้ ก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากนะคะว่าก็ ในการทำหน้าแต่ละคนก็อยากที่ทำหน้าให้ได้ผลผลิตดีกันทุกคนนะคะตั้งแต่ว่าการเริ่มเจียมดินการว่านการดูแลและการเก็บเกี่ยว คือทุกวันนี้ ทางกรมการข้าวก็มีปัญหาถึงการที่ว่าอยากให้ชาวนาเรานี้ ทำปั่นข้าวโดยแต่ว่ามีคุณภาพหมายถึงว่าข้าวที่เขาแจกไปนี้สามารถทำได้แล้วโดยแต่ว่าได้มีการขยายพันธุ์กันในหมู่บ้านและสามารถให้คนหมู่บ้านอื่นมานำข้าวที่เราทำนี้ได้ไปขยายพันธุ์อีก จึงก็ได้มีการจัดโครงการ การฝึกอบรมชาวนาชั้นนำเนี่ยค่ะ การดิฉันก็ได้เป็นตัวแทนคนหนึ่งจากหมู่บ้านที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ก็ ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ